สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล ของ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัตถุมงคลเป็นรูป ในรูปเหรียญเนี่ยนะครับผมก็เป็นรูปของพระแม่นางกวักนะครับผมชื่อ รุ่นว่าเงินไหลนองทองไหลมานะครับเนื้อหา ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมร่วมกันอยู่ในขณะนี้เป็นเนื้อคันช่องโบราณนะครับผม เป็นรายการที่ 27 นะครับผมของ รุ่นเหรียญโภคทรัพย์นี้นะครับนี่ฮะ ขออนุญาตที่จะไม่แกะนะครับเพราะว่าเป็นพระใหม่นะครับผมเองก็อยากจะรักษาผิวของพระไว้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูในกลุ่มเพจของพระอาจารย์ต้อมใน Facebook นะครับผมเชื่อว่าเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับผมแล้วก็เป็นที่โจทย์ขานกันใน ความงามการออกแบบนะครับผมการวางองค์ประกอบศิลป์แล้วก็อักขระลายยันต์ต่างๆนะครับผมก็ได้รับความเมตตาการวางยันต์จากพระอาจารย์ต้อมเองนะครับผมเนื้อหา ก็ค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับผมเนี่ยฮะเหรียญทำเป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับผมเนี่ยฮะ เหมือนกับเหรียญกระสาบที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับผมเป็นเหรียญที่พกพาเกี่ยวกับเรื่องของมหาโชคโภคทรัพย์นะครับผมซึ่งเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับผมในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์ออฟไลน์นะครับผมค้าขายอาหารค้าขายซื้อขายต่างๆนะครับผมก็อาราธนาเหรียญนี้ถือว่าเหมาะสมกับยุคสมัยเป็นที่สุดนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมพระอาจารย์ต้อม ปภัสสโรนี้ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อายุไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าท่านบวชแล้วก็รับใช้พระผู้ใหญ่มานะครับตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรนะครับผมจนกระทั่งเข้าสู่ วัย ที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วนะครับผมท่านได้รับการถ่ายทอด รูปแบบของการปลุกเสกอักขระเวทมนต์คาถานะครับผมอย่างเข้มขลังจากครูบาอาจารย์ระดับตำนานนะครับผมจน พูดง่ายๆว่า ถึงวันนี้แล้วนะครับผมจะเรียกได้ว่าเป็นเกจิอาจารย์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยในปัจจุบันนี้ก็ ไม่ ไม่เป็นที่กระดากที่จะพูดนะครับผมเพราะว่า วัตถุมงคลประสบการณ์ต่างๆนะครับผมเป็นที่ประจักษ์กันดีอยู่แล้วนะครับ นี่ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ พิจารณาร่วมกันนะครับผมสำหรับที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญโภคทรัพย์ของพระอาจารย์ต้อมรุ่นนี้ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ามีเพิ่มเติม อีกประการใดในวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลในยุคเก่าๆนะครับผมหรือในยุคใหม่ที่สายสร้าง จำนวนการจัดสร้างหรือว่ารุ่นเหรียญที่แน่นอนนะครับหรือก่อนหน้านั้นที่มีการจัดสร้างมาผมก็พยายามจะหาข้อมูลนะครับผมเพื่อ ประกอบ เรื่องราวของพระอาจารย์ต้อมในการศึกษาร่วมกันอีกครับสวัสดีครับ